สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Pokemon Unite วันนี้เราจะมาแบบเล่นแปลกๆแบบแหกทุกตำราเลย โดยการที่ผมนั้นจะเอาอีกเครื่องผมนะครับ มาเล่นเลย นี่เล่นสองเครื่องพร้อมกัน ไม่รู้ว่าไหวไหมไม่รู้ว่ามันจะไหวเปล่านะ อันนี้ผมเล่นโหมดทั่วไปเอานะครับ ถ้าโหมดแรงคือมัน <laughs> อันนี้อันอันที่จริงก็ไม่อยากเล่นโหมดโหมดแรงเท่าไหร่อะเดี๋ยวมันเป็นลำลำบากเพื่อนเอา อันนี้ผมอยากเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กดผิดกดผิดเอ้ยข้างหนึ่งเชิญมาดิอ่ามาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บอ่าดิผมดาวน์โหลดตั้งนานแล้ว มันเพิ่งได้สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ดาวน์โหลด skin อะไรก็ยังไม่เสร็จเลย แต่ผมก็ว่าจะจะมาอัดก่อนเดี๋ยวค่อยจะเป็นเอ่อปล่อยให้มันดาวน์โหลดต่อว่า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 เครื่องไหนมาเป็น เออ นี่เครื่องนี้หัวห้องเฮ้ยสาธุ อย่าเป็นป่า เพราะว่าถ้าผมเป็นป่ามันจะแบบ เออเออส่วนตัวเกมผมยังจะไม่อธิบายมากนะ วันนี้เราจะมาเล่นแบบแปลกๆ อันที่จริงเกมนี้ก็เปิดมานานหนึ่งปีแล้ว ก็น่าจะมีคนรู้วิธีเล่นอยู่มั้ง เนี่ยคล้ายๆ อาร์ โอ วี อะ เลือกตัวก่อนเลย ส่วนตัวที่อีกเครื่องหนึ่งที่จะวิ่งตามผมก็ต้องเป็นแฮปปี้นัทอุ้ยอย่าไปเลือกเลนล่าง เลนบนเลนบน แล้วมันจะมาเลนบนกันบนไม่ได้ โอ้ไกลก็ได้ไปป่าที สองเครื่องนี้ผมแยกกันไม่ได้ ไม่งั้นมันเล่นไม่รู้เรื่อง มันจะไม่มีภาพอีกเครื่องหนึ่งมา อีกเครื่องหนึ่งไม่ไม่ได้แต่เอ่อติดตั้งแอปถ่ายคลิปไว้ ดาวน์โหลดทรัพยากรอะไรยังก็ยังไม่เสร็จเลย กดเปิดรูปโปรไฟล์ตรงนี้ไม่ได้ซะด้วย น่าจะดาวน์โหลดยังไม่เสร็จ โปเกเมียง เฮ้ย มีคนไทยอยู่ มีคนไทยอยู่ อันนี้อีกรหัสหนึ่งผมชื่อว่าคนไงครับ คิดชื่อไม่ออกแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งเอ้ย อีกฝ่ายหนึ่งบางนะ เขามี attacker ถึงสี่ตัว เออ เซราก็บางบางอยู่บางอยู่ แต่ก็หัวนะ อ่าได้เวลาเล่นละ แต่เพลงมีลิขสิทธิ์นี่ชิบหาย แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้สร้างรายได้จาก YouTube อยู่ตอนนี้ มามาแฮปปี้นาทแฮปปี้นาทเลี้ยงกูหน่อยนะแฮปปี้นาทแฮปปี้นาทมึงไปเอาแถวนาเลย เดี๋ยวตัวนี้แถวเอง กดผิดแฮปปี้นาทมึงอย่ายืน ช่วยตีหน่อย แฮปปี้นัทเออ สวยสวยแป๊บนึงนะแฮปปี้นัทไปได้ไปโอ้ยอย่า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 แฮปปี้นัท มันมันมันสับสนเครื่อง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ นี่เป็นหน้าตัวมันดี โอ้ยต้องเอาเครื่องนี้มาไว้ด้านบนเครื่องนี้ไปด้านล่างไม่งั้นมองไม่ถนัด โอ้ชิบหายแล้วแฮปปี้นัทกูแฮปปี้นัท แล้วกูทำไมไม่ช่วยวะ เทพนัทมันเข้ามา จูไนเปอร์ จูไนเปอร์จูไนเปอร์จูไนเปอร์ จูไนเปอร์ เออขนาดนี้ละ อ่ะทุบไหนแฮปปี้นัท เออเอาเป็นภูมิคุ้มกัน ถอยเลยถอยเลยถอย เออต้องเอาเครื่องนี้ไปไว้ด้านบน น่าจะถนัดขึ้น โอเค ไงให้ไปนัด อ้าวตีสิให้พี่นัด แต่อย่าเอาตายนะ ว่าอย่าอย่าอย่า ปิงเกย ไปให้พี่นัดไปเอาตรงนั้นรอก่อน แต่อย่าถึงตายนะ สวยสวยคอมโบได้ดีคอมโบได้ดี ให้ไปดันมึงเข้ามาหน่อยเดี๋ยวกูเดินมึงไม่ติดอีกเครื่องหนึ่งไม่ค่อยดี เอาละรอไม่เอาไม่ไปเอาเต่าด้วยอะ รออยู่นี้แหละ เดี๋ยวให้ไปดันเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ให้ไปนัด บ่าเอ้ยโดนดักซุ่มโจมตีแฮปปี้นัทมาเอา มาดีแฮปปี้นัท ไอ้ กบมึงทำสุดติดเลย ไปไปไปคุมโซนคุมโซน คุมโซนตึงๆลืมไปแฮปปี้นัทไม่ได้ใส่ไอเทมมา รอแฮปปี้นัทก่อน แฮปปี้นัท รีบมา เอะ เอาเอาเอาเลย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  ถอยดีกว่า เลือกไอเทมให้แป๊บนาให้แป๊บนาอยู่ไม่ได้มอง ยังไม่มีใครเอานะโอเคโอเคเต่าเนี่ย เต่าละ เต่ายังไม่มีใครเอาและ เอาแล้วทำไมลิซโดกูมันเป็นเวลสี่ลิซดอน ไป ตายพูดผิดเลย คิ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  โอ้ยพี่นากูไม่ช่วยสติอะไรเลย โอ้โหลูกบอล โอ้ยช่างหัวให้ไปนานละ ให้ไปนานมันก็มาชุดโกหน่อยช่างแม่งแล้ว หนีเลยให้ไปนานมึงหนีเลยมึงหนีเลยให้เกาะกูมาเยอะๆให้เกาะ อือหือ เจอสายตั้งป้อมเข้าไป อุ้ยไม่น่าหิวคิวชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อ่าเครื่องหนึ่งตาย ขาดจังหวะแล้ว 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 เอาดิเอาดิเอาชิบหาย อ้าวเปิดนาทีแล้วทีนี้อ้าวเฮปปี้นัทกูเดินตีกำแพง ขอหน่อย เฮปปี้นัทมึงไปเกินแล้ว กูเอาตาเดียวพอดีไหมเนี่ยไม่ไหวไม่ไหว แอป ไม่ใช่พี่นัทกูนี่แหละผิดเอง อ้าวให้พี่นัทกูว่าอยู่เงียบไปมันไม่ช่วย ได้โปรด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 จูไนเปอร์จูไนเปอร์มึงให้เกาะคนไหนให้พี่นัทไปแล้วเด้อ ไปแล้ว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 ให้พี่นัทกูเออช่างแม่งไว้ละ ใครนะ เปลือง ไว้กะตายไม่สู้ไม่สู้กันตาย เออให้เป็นนัดไปหน่อยเลนบน ใครได้โลตอมยังไม่รู้เลย คุมโซนตึงๆคุมโซนตึงๆ คุมโซนตึงๆ กบไปแบบตึงๆ กูยืนรออยู่ตรงนี้โอ้ยใช่แล้วยืนรอไม่ได้แล้วไปให้นัด คิคิเออ เอาดิเอสเบิร์นเอสเบิร์นเอาเลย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  เจอ double นะเจอ double โอ้โอ้ เอพินัท ไหวไหมนะให้พินัท ไปดีกว่า ไปดีกว่าจ้าไปดีกว่าจ้าขี้เหมือนกันเลยเดี๋ยวว่าทุกเลนชิบหาย เออไปไหนดีวะ ก็ตายเอาไปแล้วทางนู้น อ่าเลนบนเลนบน ไอ้ไปนัทมันจะไปผิดทางไม่ได้ มันจะไปผิดทางไม่ได้ สองนาทีแล้วก็ใช้อันตีทำไม อื้อหืออื้อหือยังใช้ผิดด้านด้วยซ้ำ เออเออใส่ก่อนใส่ก่อนให้เลือดร้อน ชิบหายละ ชิบหายละ ทันเดอร์จะเกิดแล้ว ได้เวลาไปเรียนกลาง โอ้ยมึงจะอืมทำไมชีวิตต้องแยกจากกัน แป๊บหนึ่งนะ อีก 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 ขี้ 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 สมานไม่ถึงกับว่าขี้ ไม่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 แฮปแฮปปี้นัทเราจะไม่ไปก่อน รอจากนั้นก่อนแฮปปี้นัท โอเคพอดี ยืมไปต่อไม้ไว้ก่อน มาแล้วครับ รวมพลัง แทงต้องนำหน้า มันก็เดินดีแฮปปี้นัท โอเคช่างแม่งแทงละ เอาถล่มให้ยับ ถล่มให้ยับ ถล่มให้ยับ แฮปปี้นัทกู สู้ๆแฮปปี้นัท เปล่า เอาเลยแฮปปี้นัท จัด เชื่อเชื่อเชื่อกดเลยกดเลย เชื่อเชื่อแฮปปี้นัท <laughs> ไปเล่นในแรงนี่กูโดนด่ายับเลยนะเนี่ย บอกเลยคำเดียว แพ้ขาดขาด อืม แจงก็แพ้ แจงก็แพ้ปกเก็บเหมียงเอ้ย โอ้โห ชุดดาวน์โหลดได้แค่นี้ ขอดูหน่อย ฆ่าไปสามตัว แฮปปี้นัทแทบไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ จ่ายได้ไปแค่สี่หมื่นแฮปปี้นัทกู โอ้โห damage ก็แทบจะไม่ได้รับ damage ก็แทบไม่ได้ทำ <laughs> ฮิวก็แทบจะไม่ได้ฮิว โอ้โห อ้าว ทำไม อ๋อ ไม่ใช่ จูนิเปอร์เขา damage ห้าหมื่น โอ้โห ถือว่าแรงนะ ถือว่าแรง ไม่เอา battle เด็กละ พอละ ชิบหายมาพอละ เดี๋ยวเก็บคลิปนี้เป็นคลิปดองไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปลง คลิปอันนั้นที่อัดไว้ก็ยัง ยังไม่ได้ลงเลย ยังไม่ได้ตัดด้วยซ้ำอ่ะ เสียงเอฟเฟกต์ยังไม่เตรียมเลย โอเคทุกคนครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย